สิ่งที่ผมเจอเยอะมากๆนะครับเวลาที่มีผู้หญิงเข้ามาปรึกษาผมนะครับก็คืออยากรู้ว่าผู้ชายคนนี้จริงจังกับเราหรือเปล่าหรือว่าเขาแค่คุยกับเราเล่นๆวิธีการดูมันดูไงนี่คือสิ่งที่ผมแบบเจอมาเยอะมากครับจากการที่ผมรับคำปรึกษาแบบส่วนตัวนะแต่วันนี้ครับผมจะมาให้ความรู้ตรงนี้แบบฟรีๆครับถ้าหากว่าคุณดูคลิปนี้จบผมเชื่อครับว่าทุกคนครับเวลาคุยกับใครสักคนเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยคือความจริงจังความจริงใจนะเพราะหลายๆคนครับก็ไม่อยากจะคุยกับใครเล่นๆแต่อยากจะหาคนที่จริงจังแล้วก็พร้อมที่จะแบบเดินหน้าในความสัมพันธ์ไปกับเราแบบยาวๆแต่ปัญหามันติดตรงที่ว่าเฮ้ยเราจะสามารถดูคนออกได้ยังไงเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมาครับก็คือ5สัญญาณที่สามารถบ่งบอกได้ว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาไม่จริงจังกับคุณแน่นอนเนี่ยคุณสามารถเช็คจากอะไรได้บ้างมาเริ่มกันเลยครับข้อที่1ครับก็คือเขาจะไม่พาคุณเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาครับคนที่เขาไม่จริงจังกับคุณเขาจะให้คุณอยู่แค่ในที่ที่เป็นที่ลับแต่คุณจะไม่อยู่ในชีวิตของเขาทั้งวงโดยเฉพาะครอบครัวคุณจะไม่มีทางได้เจอเลยถ้าหากว่าเขาไม่คิดจะจริงจังกับคุณเพราะบางทีครับสำหรับผู้ชายเพื่อนมันก็เข้าใจได้ว่าอ๋อไอ้นี่มันก็เปลี่ยนผู้หญิงบ่อยแต่สำหรับครอบครัวบางทีเขาไม่สามารถเข้าใจได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณจะพิสูจน์ว่าใครจริงจังหรือไม่จริงจังคุณต้องดูข้อนี้ก่อนว่าเขาพาคุณเข้าไปเจอครอบครัวเขาไหมและเขาพาคุณเข้ามารู้จักชีวิตของเขาเยอะแค่ไหนถ้าหากว่าคำตอบคือไม่เลยแปลว่าเขาไม่อยากจริงจังกับความสัมพันธ์นี้กับคุณครับต่อมาข้อที่2ครับก็คือคนที่ไม่จริงจังครับจะพยายามฉวยโอกาสทุกครั้งที่มีโอกาสทำครับฉวยโอกาสที่นี้คืออะไรโอกาสในการตักตวงผลประโยชน์จากคุณโอกาสในการเอาเปรียบคุณต่างๆพวกนี้ครับมันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาสำหรับคนที่เขาไม่จริงจังยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นครับผู้ชายที่เขาจะจริงจังแน่นอนว่าเขาก็ต้องให้เกียรติคุณเนาะต่อให้เขามีโอกาสมีอะไรกับคุณก็ตามแต่เขาก็จะไม่ทำเพราะเขารู้ว่ามันอาจจะยังไม่ถูกต้องสำหรับคุณและคุณก็อาจจะไม่พร้อมที่จะมีอะไรกันตอนนี้คนที่เขาจะจริงจังเขาจะรู้ข้อนี้ดีแต่คนที่ไม่จริงจังครับเขาจะพยายามฉวยโอกาสทุกโอกาสหรือพยายามสร้างโอกาสด้วยซ้ำเพื่อที่จะตักตวงผลประโยชน์จากคุณแล้วก็ไปจากคุณในไม่ช้านี้ต่อมาข้อที่3ครับก็คือเขามักจะมีอะไรปิดบังตลอดเวลาชีวิตของเขาเรื่องส่วนตัวของเขาทุกอย่างมันดูเป็นเรื่องที่ดูเป็นความลับไปซะหมดเพราะเขาไม่อยากให้คุณมายุ่มย่ามในชีวิตเขาเยอะครับเขาให้คุณได้เท่านี้แล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องรักษาเครดิตอะไรมากมายกับคุณเพราะความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นแค่ระยะสั้นๆแต่ถ้าคนที่เขาจะจริงจังครับเขาจะไม่ยอมเสียเครดิตเรื่องพวกนี้เพราะเขารู้ว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีอนาคตที่ยาวนานด้วยกันได้เพราะเขาตั้งใจจริงจังกับคุณเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาก็จะพยายามเปิดเผยด้วยความจริงใจทำให้คุณรู้สึกสบายใจที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่ไม่จริงจังกับจริงจังครับต่อมาข้อที่4ครับคนที่ไม่จริงจังครับเขาจะไม่ให้ความสำคัญกับคุณสิ่งที่คนส่วนมากมักจะเข้าใจผิดและหลงผิดคือแต่เขาก็ยังพอมาเจอนะนู่นนี่นั่นนะผมอยากให้คุณลองนึกดีๆครับว่าตอนที่เขามาเจอคุณมันเป็นตอนที่เขาต้องการคุณหรือว่าคุณต้องการเขาแล้วในเวลาที่คุณต้องการเขาแต่ในเวลานั้นเขาไม่ต้องการคุณเขายอมมาหรือเปล่านี่คือตัวชี้วัดครับคนเราวัดกันตอนมีความสุขอย่างเดียวไม่ได้มันต้องวัดกันตอนที่เรามีความทุกข์ด้วย ต่อมาข้อที่5ครับก็คือเขาไม่มีคุณในอนาคตครับพอพูดถึงเรื่องอนาคตก็บ่ายเบี่ยงไม่สามารถหาคำตอบให้ได้บอกว่าเรื่องพวกนี้มันต้องค่อยๆดูกันไปอย่าเร่งอย่ารีบแต่ความสัมพันธ์คือมันมาถึงจุดที่มันต้องได้คำตอบแล้วแต่เขาไม่ให้คำตอบกับคุณตรงนี้ถือว่าชัดเจนมากครับกับการที่เขาจะไม่จริงจังกับคุณผมกำลังจะบอกแบบนี้ครับว่าทุกข้อทั้งหมดที่พูดมาถ้าคุณเห็นเพียงข้อเดียวว่าเขาน่าจะจริงจังคุณอย่าเพิ่งไปเชื่อเพราะที่ผมพูดมาทั้งหมด5ข้อตรงนี้คุณควรจะดูว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมีครบทั้ง5ข้อนี้หรือเปล่าและเท่านั้นยังไม่พอสิ่งที่สำคัญที่สุดกับการดูคนคือเรื่องของเวลาครับถ้าหากว่าคุณไม่ใช้เวลาดูคนให้นานพอคุณก็มีโอกาสสูงมากที่จะเชื่อเฉพาะสิ่งที่เขาแสดงให้คุณเห็นแต่คุณยังไม่เห็นธาตุแท้ของเขาว่าเขาเป็นยังไงเพราะคนบางคนก็ทำดูเหมือนว่าจะจริงจังจริงใจแต่สุดท้ายคือมีเป้าหมายในใจอยู่แล้วว่าจะไม่จริงจังกับความสัมพันธ์นี้แค่ทำให้ตายใจเฉยๆเพราะฉะนั้นเวลาจะเป็นตัวบ่งบอกครับถ้าหากถามว่าเมื่อไหร่ควรจะพอเหมาะพอดีผมแนะนำว่าควรเป็นหลักเดือนเพราะคนเราถ้าหากว่ามันจะเข้ามาหลอกเราการที่มันใช้เวลามาหลอกหลายๆเดือนอาจจะเสียเวลามันมากเกินไปเอาง่ายๆว่าเสียเวลาไปหลอกคนอื่นเพราะฉะนั้นคนที่ตั้งใจจะเข้ามาหลอกความอดทนมันต่ำครับเพราะฉะนั้นใช้เวลาดูเป็นหลักเดือนแล้วค่อยๆดูไปว่าความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆแล้วมันจริงจังหรือมันแค่เล่นๆถ้าหากว่ามันแค่เล่นคุณก็เดินออกมาไม่ต้องไปเสียใจกับมันเพราะสุดท้ายแล้วเป้าหมายคุณชัดเจนว่าคุณอยากมองหาความสัมพันธ์ที่มันจริงจังหรือถ้าใครบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่ค่อยมั่นใจว่าหลักเดือนมันจะโอเคไหมผมให้ keyword สุดท้ายเลยรอความชัดเจนที่เขาให้คุณมาก่อนว่าเขาให้คุณได้ไหมถ้าเขาให้ได้ก็แปลว่าเขาพร้อมมาจริงจังแต่ถ้าตราบใดที่คำนั้นยังไม่ได้คุณก็ยังไม่ควรเทใจไปในความสัมพันธ์นี้ครับถ้าหากว่าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับคนรอบตัวคุณและคุณอยากจะให้เขาได้รู้ได้เห็นคุณสามารถแท็กเพื่อนคุณไปดูได้หรือว่าแชร์คลิปนี้ให้เขาดูได้ครับผมเชื่อครับว่าคลิปนี้จะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยครับ ผม Chong Charis ครับ